เรือใหญ่จะเข้ามาเหรอครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้วิก็
เนี่ยเรือเริ่มมา
นั่งเรือนะคะ เป็นเรือหางยาวเหมาลำมา 1,300 บาทเนี่ยค่ะ เขาจะพาเราเที่ยวบนเกาะพีพีในหมู่เกาะพีพีนะคะ เป็นเวลา 3-4 ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่ต่อรองนะ ใครมาก็ต่อรองเอานะคะถ้านักท่องเที่ยวเยอะอย่างเงี้ยเขาก็ต้องจำเป็นที่จะต้อง 3 ชั่วโมงใช่ไหมแต่วันนี้วิได้ถึง
ลีโอมานั่งกับพ่อตรงนี้ไหม ลีโอครับ
4 ชั่วโมง
นี่เดี๋ยวพ่อพามานั่งตรงนี้มาบินมา
ตรงนี้นะคะ เป็นหัวใจของเกาะพีพีหัวใจหมายความว่าใครมาต้องมานะคะ ใครมาต้องมา เรียกว่า
ยอดเลย
ปิเละ ลากูนเหรอคะพี่ เรียกว่าปิเละลากูนหรือว่าพีพีอะไรนะคะ
เละลากู
หรือว่าพีพีเลค่ะ นี่จะต้องมาจอดถ่ายรูปตรงนี้นะ เมื่อกี้เรานั่งเรือออกมาเนี่ยเป็นเรือหางยาวลำนี้นั่งไม่น่ากลัวเลย
ว้าวเรือทยอยมากันเยอะเลยแม่
เรือทยอยมากันเยอะแล้วนะวินี่ออกมาแต่เช้านะ เพราะว่าเดี๋ยวเรือเยอะ ก็กลัวจะแบบจะไม่สวยนะจะแบบเลือกเรือน้อยๆหน่อยถ่ายรูปจะได้ดูเป็นธรรมชาติลีโอแตงกวาโบกมือบ๊ายบายเรือลำอื่นๆลูก
เมื่อกี้ลีโอบอกเรือคืออะไร
แล้วหนูสวัสดีท่านผู้ชมหรือยังลูก
สวยมากเลยน้ำใสมากๆ
เราสวัสดีท่านผู้ชมหรือยัง
ให้เรา
ครับสวัสดีครับอ๋อสวัสดีรอบทิศเลย
ระวังเวียนหัว
รอบทิศเลยนะคะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ปิเละลากูนเนาะตรงนี้
สวยมากครับสวยมาก
แล้วเดี๋ยวเขามีจอดเรือให้ว่ายน้ำเล่นน้ำได้ตรงที่มันไม่ลึกเกินไปตรงลึกตรงไหนอันตราย
ว่ายน้ำว่ายน้ำ
พี่เขาก็จะบอกเรานะคะ
มีชูชีพ น้ำทะเลลอยนะครับ
ค่ะ เป็นไงลูก เดี๋ยวแม่ตรงไหนตรงไหนเรือเอ้ยอ๋อมีเรือสวนมา มีเรือมา
แม่ดูน้ำนี่ใสมากเลย
น้ำใสมากๆค่ะ ตรงนี้ยังไม่เห็นปลาไม่เห็นปะการังนะ เดี๋ยวจะมีจุดให้ลงไป ก็คือพี่ที่พาเที่ยวเนี่ยค่ะในเซ็ตของที่ทัวร์1,300 บาทเนี่ย ก็คือจะมีจุดให้ดูปะการังอะไรอย่างนี้ด้วย นี่ในเรือก็จะมีทั้งชูชีพทั้งแว่นตา snorkel อะไรอย่างเงี้ย
นี่ ลีโอขึ้นมาแล้วเห็นไหมแตงกวามานั่งกับพ่อไหม
ค่ะ เดี๋ยวพี่เขาพาดูแน่นอน
บินมาได้เลยเพราะตอนนี้เรือยังไม่วิ่ง
ปิเละลากูน
เดี๋ยวพี่เขาจะขับช้าๆให้
สวยจริงๆ ประเทศไทยนี่สวยจริงๆ
เดี๋ยวพ่อจะพาลงว่ายน้ำกัน
เชิญชวนนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะเกาะพีพีกระบี่ค่ะ บ๊ายบาย